สวัสดีครับ ผมนาย THIN Pasuta นะครับ สำหรับทิปซิกของ GstarCAD ในวันนี้นะครับ ผมจะมาสร้างเกลียวนะครับน็อตและเกลียวตัวผู้และตัวเมียนะครับ ครับ โอเคคำสั่งแรกนะครับ ผมจะมาใช้คำสั่งที่ polygon นะครับ ตัวนี้ผมจะเอาเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ คลิกนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยม diameter สิบ นะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมจะสร้างเพลาในการทำเกลียวนะครับ ก็คือพิมพ์ C circle นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ใน diameter สิบ นะครับ โอเค หลังจากนั้นผมจะเปลี่ยนมุมมองนะครับ แล้วผมจะทำการ extrude นะครับ ผมจะทำการ extrude นะครับ ให้หัวน็อตเนี่ยประมาณ สิบ อ่า หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำมาทำ extrude ตัวเพลาที่จะทำเกลียวนะครับ ขึ้นมา สามสิบ มิลลิเมตร โอเค เราลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ อ่า โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาใช้คำสั่งนี้นะครับ ในการทำเกลียวนะครับ ก็คือคำสั่ง อ่า helix นะครับ ในการสร้างเกลียว ตัวนี้ผมต้องคลิกจุดตรงกลางนะครับ ในการสร้างเกลียวครับผม ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น ห้า ครับ แล้วก็ สูงขึ้นไปนะครับ เท่ากับ อ่า ปลายของเพลาที่จะทำเกลียว โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราให้เรามาปรับค่าเกลียวนะครับ ตรงนี้ผมจะทำเกลียวทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ เกลียว ระยะพิษอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า โอเคครับ จะได้ระยะที่ หนึ่งจุดห้า หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา มาใช้คำสั่ง ตัวนี้นะครับ ให้เรามาที่ สาม ดี นะครับ เพื่อจะสวิปมัน ผมต้องสร้างวงกลมก่อนหนึ่งวง C Circle ครับ ตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร อ่า แล้วก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ ในการ ทำเกลียว sweep นะครับ โอเค กดมา sweep คลิกครอบนะครับ แล้วก็จุดที่จะอ้างอิงนะครับ จุดวงกลมกับจุดนี้ที่จะทำเกลียว แค่นี้ครับ เกลียวเราก็จะมาเรียบร้อยแล้ว ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ อ่า จะมาเป็นเกลียวเป็นแบบนี้แล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับ จะมาลักษณะเป็นเกลียวแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำ น็อตตัวเมียครับ ตัวนี้เราได้น็อตตัวผู้แล้ว หลังจากนั้นให้เราทำน็อต ตัวเมียขึ้นมานะครับ อ่า โดยทำการ Copy ออกไปก่อนนะครับ โอเค ทำการ Copy นะครับ วางไว้ข้างๆเลย อ่า โอเค พอทำการ Copy เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้ คำสั่งที่จะ ตัดนะครับตัว เพลาแล้วก็ตัวเกลียวนี้ออกไป เพื่อจะให้ ได้ซึ่งน็อตตัวเมียครับให้เรามาที่คำสั่งนี้ครับ subtract นะครับ กด subtract หนึ่งครั้ง กดวัตถุที่เราต้องการเลือกเอาไว้ อ่า แล้วก็ enter หนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นกดคำสั่งที่เราไม่ต้องการเอาออกไป คลิกครอบ คลิกครอบครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ตัวเกียร์ก็จะตัวอ่าเพลาก็จะหายได้แต่เหลือแต่ตัวน็อตตัวเมียเห็นไหมครับได้น็อตตัวผู้และได้น็อตตัวเมีย เห็นไหมครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับให้เรามา ใช้คำสั่งเพื่อจะทำผิวชิ้นงาน Surface ให้มันสวยขึ้น นะครับ ให้เรามาเปลี่ยนเป็นมุมมอง สอง ดี Wireframe ก่อน นะครับ และจากนั้นให้เรามาอ่าเป็นหน้า เปลี่ยนมาเป็นหน้า top นะครับ โอเค เราจะได้หน้านี้ขึ้นมา เป็นหน้า top ให้เรานะครับใช้คำสั่งตัวนี้นะครับโคน เพื่อจะทำผิวด้านบนให้มันสวยงามยิ่งขึ้น ตัวนี้ผมจะใส่ diameter สิบห้า นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ลองเปลี่ยนมุมมอง ผมจะดึงขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร เพื่อจะตัดส่วนที่ผมไม่ต้องการเอาออกไป นะครับ ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ จะได้ลักษณะมาเป็นแบบนี้ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้ผมใช้คำสั่งนี้ครับ intersect intersect นะครับ เพื่อจะทำการ ทำผิวด้านบนออกไป อ่า โอเคครับ น็อตก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นได้น็อตตัวผู้ตัวเมีย สวยเลยนะครับทีนี้ โอเค นี่นะครับ สำหรับทิปซิกวันนี้นะครับ อ่า ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ติดตาม ทิปซิกของ GstarCAD ได้ในสัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ